ลานเซฟวัน ซึ่งถือว่าเป็นลานกว้างขวางมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองโคราช คับแคบไปถนัดตากับหลายหมื่นคนหลายหมื่นคะแนนเสียงตรงนี้วันนี้ น่าเสียดายที่เราไม่ทราบว่าที่มาเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะครับ ถ้าประกาศชื่อกันแล้วมารืนถึงได้กลับ พี่น้องที่เคารพครับ ทีมงานของพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวขออนุญาตปราศัยเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับทุกดอกไม้ทุกมาลัยแถมหอมแก้มด้วยครับ พี่น้องที่เคารพ วันนี้ทีมพรรคเพื่อไทยชุดใหญ่ นำโดยอาจารย์เชนศาสตราจารย์ดรยศชนันมาพบพี่น้องชาวโคราช มากันตั้งแต่เช้าครับ ตระเวนเดินสายไปเวทีนี้เป็นเวทีที่ห้า เดินสายกันไปหลายๆอำเภอหลายๆเขตเลือกตั้งทุกเขตพูดตรงกันว่าโคราชเพื่อไทยสองใบยกจังหวัดแน่นอน พี่น้องครับคราวที่แล้วเราได้มาสิบสองเขต การเมืองเลือกตั้งรอบนี้เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองโคราช ที่ หนึ่งเลขาธิการพรรคเพื่อไทยประเสริฐจันทรรวงทองอยู่ที่นี่ สองอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยว สุดาวันหวังสุภกิจโกศลอยู่ที่นี่ สาม ทีมงานพรรคชาติพัฒนาเดิม ทั้งพี่เทวันและคณะอยู่ที่นี่สามพลังสามประสานเที่ยวนี้โคราชเป็นหนึ่งเดียวเพื่อไทยสิบหกเขตเลือกตั้ง ผมมากันตั้งแต่เช้านี่ก็นั่งรถเดินทางไปหลายเขต โชคดีที่ไม่ผ่านถนนพระรามสองครับ ช่วยได้หน่อย มาถึงตรงนี้เมื่อสักครู่ เดินมาเนี่ยดีใจ เพราะหลายคนจำได้ หลายคนบอกว่าเป็นพี่น้องเสื้อแดงเคยสู้กันมานาน หลายคนบอกว่าณัฐวุฒิช่วงนี้ดูดีราศีจับ ผมก็บอกว่าดีแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตำรวจจับบ่อย ราศีจับบ้างก็ดูดี มาวันนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเอาไปขัง เป็นได้แต่ผู้ช่วยหาเสียงที่จริงมีผู้ช่วยหาเสียงจะมาอีกคนหนึ่งแต่ว่ามาไม่ได้จริงๆชื่อทักษิณชินวัตรครับวันนี้ไม่ได้มา คนโคราชยังจำทักษิณได้ไหม จำได้ใช่ไหม คิดถึงทักษิณไหม ใครคิดถึงทักษิณขอเสียงดังๆเราไปอยู่เป็นเพื่อนท่านกันดีไหมครับ หลายคนบอกว่าคิดถึงข้างนอกพอ ส่งความคิดถึงเข้าไปถึงคนข้างในได้ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผู้จาปราศัยเดี๋ยวอาจารย์เชนยศชนัน จะประกาศให้พี่น้องทราบ ว่าเหลืออีกสองสัปดาห์จะกาลงคะแนน ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ภายในสามเดือนแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภายในร้อยวันแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวรอฟัง แต่เนื่องจากว่า ผมเดินสายปราศัยมาหลายวันอยู่แต่ข้างนอกไม่ได้เข้ากรุงเทพพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้กลับ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงในฝ่ายการเมืองพรรคต่างๆฝากความคิดถึงมาถึงผมหลายคนเช่น นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี เช่นพรรคพวกเพื่อนฝูง จากพรรคประชาชน ดังนั้นผมก็คิดว่า จะขอเวลาตรงนี้แหละครับได้สนทนากันเสียสักคราวหนึ่งให้เข้าใจตรงกัน พี่น้องครับ การเมืองเนี่ย ต้องทำให้สนุก เรื่องบ้านเมืองทำให้จริงจังได้แต่เรื่องการเมือง อย่าไปเคร่งอย่าไปเครียด สนุกสนานกับมันทำให้มีสีสัน ถ้าคนทำการเมืองแล้วโกรธกันป่านนี้กัดหูกันไปหมดแล้วล่ะครับ แต่ว่าคนทำการเมืองเนี่ย เขารู้ว่าเล่นกันในสนามก็ว่ากันตามกติกา จะต้องออกอาวุธตีศอกโยนเข่ากันบ้างก็เอากันให้เต็มที่สุดท้ายประชาชนจะเป็นคนตัดสิน เมื่อวานนี้ เห็นข่าวในทีวี นายกอนุทิน ทักทายผมมา นายกอนุทินบอกว่า ณัฐวุฒิที่ปราศัยเนี่ย ไม่เห็นพูดนโยบายเลย บนเวทีมีแต่นโยบายโดยดร.ยศชนันหรือคนอื่นๆอันนี้จริง พรรคเพื่อไทยเราแบ่งงานกันทำ ลองฟังดูครับเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันเต็มไปด้วยนโยบาย เพียงแต่ว่า ยศชนันเป็นคนพูดคนอื่นๆเป็นคนพูดแต่ ณัฐวุฒิมีหน้าที่ เก็บประเด็นทางด้านการเมือง เก็บประเด็นเรื่องความเคลื่อนไหวของวิถีทางประชาธิปไตย ถ้าเปรียบเป็นทีมฟุตบอลทีมเพื่อไทยวันนี้ ดร.ยศชนันเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคอยทำประตูส่วนณัฐวุฒิเนี่ยทำหน้าที่มิดฟิลด์ตัวรับคอยดูจังหวะเกม ทำกันมาแบบนี้ พี่น้องที่เคารพ ทีนี้เรื่องก็มีอยู่ว่า การหาเสียงเที่ยวนี้ พรรคการเมืองไหนกันแน่ ที่พูดนโยบายมากที่สุดชัดที่สุด ผมกล้ายืนยัน ว่าฤดูการหาเสียงเที่ยวนี้ พรรคเพื่อไทยพูดนโยบายชัดเจนที่สุดพูดทุกเวทีและผมกล้าเชื่อด้วยว่าประชาชนทั้งประเทศจำนโยบายพรรคเพื่อไทยได้มากกว่าพรรคอื่นๆก็แล้วกัน รู้จักหวยเกษียณไหมครับ เอาเราทดสอบกันหน่อยหวยเกษียณออกเดือนละกี่งวด รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่ กี่รางวัล นี่รู้ไหมรู้ทั้งหมด พี่น้องที่เคารพครับ รู้จักยิ่งกว่าพลัดไหมครับ รัฐบาลจ่ายเจ็ดสิบ ประชาชนจ่ายสามสิบ รู้จักสามสิบบาทรักษาทุกโรคไหมครับ สามสิบบาท เอ ไอ เคยได้ยินไหมครับ ประชาชนจำได้แบบนี้เพื่อไทยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งแน่นอน พี่น้องที่เคารพครับเคยได้ยินรถรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไหม พี่น้องที่เคารพครับ เคยได้ยิน นโยบาย บ้านเพื่อคนไทยไหม โอ้โหจำได้แบบนี้ร้อยเจ็ดสิบที่นั่งแล้วครับ มันขึ้นเรื่อยตามประชาชนจำได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็น ว่าเวทีการเมืองพรรคเพื่อไทย มีนโยบายมากกว่าหลายพรรคและพูดชัดทุกทีทุกที่ทุกเวทีไป เพียงแต่ว่า ในบางสถานการณ์เมื่อคืนเนี่ยผมฟังท่านนายกอนุทินพูดเนี่ยผมคันหัวใจครับ นายกอนุทินประกาศ ว่า ถ้าผมเป็นนายก ครบสี่ปี พี่น้องจะไม่มีที่เก็บเงิน ผมตกใจนะครับนายกประกาศแบบนั้น เพราะ ถ้าคุณอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีพี่น้องจะไม่มีที่เก็บเงินผมสงสัยว่าเป็นพี่น้องนามสกุลอะไรครับ พี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านนายกอนุทินอยู่สี่ปีอยู่จังหวัดไหนครับ พี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีอยู่แถวอีสานใต้หรือเปล่าครับ พี่น้องที่เคารพครับ ประธานโทษนะครับด้วยความเคารพ ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นฝ่ายบริหารประชาชนตัดสินใจก็ตามนั้นแต่ขอความกรุณาเข้ามาแล้วเนี่ย ทำเนียบเนี่ยขอให้เป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับอย่าให้เป็นทำเนียบรับประทาน ถ้า ท่านอนุทินเป็นนายกท่านบอกว่า พี่น้องพอครบสี่ปี จะบอกว่าพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้ว ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นนะครับ ใครเป็นนายกสี่ปีประชาชนบอกพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้ว แต่ผมเคยเห็นนะ คนถูกหวยสีส้มมาเป็นนายกสองเดือนเนี่ยพรรคพวกเรอเป็นงบโมโต้จีพีสี่พันล้านครับ อันเนี้ยผมเคยเห็นนะ ผมเคยเห็น ว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยคดีหัวสวเงียบหายไปเลยนี่ผมเคยเห็นนะ ผมเคยเห็นว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยเรื่องเขากระโดงก็หายไปเลยนี่ผมเคยเห็น แต่ไม่รู้หายไปได้ยังไงผมไม่ทราบ คดีหัวสวปรากฏว่าผมไปหาเจอครับ เมื่อวานเลยปราศัยบอกประชาชนที่ชัยภูมิ บอกว่า เมื่อวันที่สิบหกมกราที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าอัยการคดีพิเศษ ทำหนังสือถึง ดี เอส ไอ ตีสำนวนคดีหัวสวคืน เพราะ ตอน ดี เอส ไอ ในยุครัฐบาลเพื่อไทยทำทีแรก มีผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาพูดให้มันถูกผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย พันสองร้อยคน พันสองร้อยคนเนี่ย มีนักการเมืองใหญ่ มีพรรคการเมืองใหญ่อยู่ในนั้นหลายคนครับขบวนการหัวสว แต่พอถูกเปลี่ยนรัฐบาลจากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปัจจุบัน สำนวนที่ออกจาก ดี เอส ไอ ไปถึงอัยการ เดิมมีทุกผู้ถูกกล่าวหา พันสองร้อย แต่ออกจาก ดี เอส ไอ ไปถึงอัยการมีจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นถึงแปดคนถ้วนครับ แปดคนถ้วน จากพันสองเหลือแปดครับ อัยการเห็นนี่ท่านคงงง อีหยังวะ ไปใส่วะ ก็เลยตีกลับมาลงวันที่สิบหกมกรา ผมถามตั้งแต่เมื่อวานเงียบมิดอิ่มสิ้น ไม่มีใครในรัฐบาลตอบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่น้องครับอัยการเขาบอกว่าสำนวนแบบนี้เขาไม่พิจารณา เป็นไปได้ยังไงจากพันสองเหลือแปดคนและข้อกล่าวหาอั้งยี่ซ่องโจรหัวสวไม่มี ส่งไปแต่เรื่องฟอกเงินซึ่งเรื่องฟอกเงินมันต้องมีความผิดมูลฐานไม่งั้นน่ะ มันไม่สามารถดำเนินคดีได้ ไอ้นี่แหละครับ มันเกิดขึ้นในห้วงสองเดือนนี้ บ้านเมืองมันจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้ ผมเลยบอกท่านนายกอนุทิน ว่าผมกับท่านเนี่ยรักกันมานี่ผมกับนายกอนุทินในส่วนตัวรักกันนะครับ เจอกันนี่ก็ต้องเดินเข้าไปจับมือจับไม้ทักทายกันไม่เชื่อนี่ท่านดูผมอยู่แล้วท่านเป็นแฟนคลับ จ้าเอ๋ รักกันครับ ผมบอกแล้วว่าการเมืองเนี่ยสู้กันก็สู้กันให้สุดแต่ในกติกา แล้วเสร็จแล้วประชาชนตัดสินอย่างไรก็จบตามนั้นก็ว่ากันไปครับ แต่ผมมีคำถาม หลายคนก็ถามผมว่าณัฐวุฒิ ไปยุ่งกับรัฐบาลเขาทำไม ไม่ยุ่งไม่ได้เพราะพรรคอื่นไม่ถามครับ ผมเลยต้องถาม เพราะเรื่องบ้านเรื่องเมืองมันปล่อยลอยตามเลยไม่ได้ พรรคสีส้มทีแรกผมนึกว่าจะออกมาลุยด้วยนะครับผมเปิดเรื่องหัวสวก็เงียบจนวันนี้เหมือนกัน แปลกดีครับ ผมมาโคราชเนี่ย ปรากฏว่า นั่งรถตระเวนปราศัยอยู่ห้าเขตห้าเวทีวันนี้ เห็นป้าย ประธานโทษนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามหน่อย พวกกันเหมือนกันครับรู้จักกัน เห็นป้ายว่าผู้สมัครนามสกุลเดียวกับพี่วิรัตเนี่ยสามเขต ไม่เป็นไรแล้วครับจะลงกี่เขตก็ได้เป็นสิทธิ์แต่น่าสนใจก็คือสามเขตเนี่ยเป็นสามพรรคครับ ไม่ได้ลงพรรคเดียวกัน พี่วิรัตนี่แต่ก่อนแกก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทย รู้จักเข้าใจกันดีครับ แต่สมัยนี้เนี่ยไม่ลงเองฮะ มีลูกมีหลานลงก็ดีแล้วล่ะครับเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่แต่พอไปถามถามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเปิดโอกาสอย่างเดียวแต่ลงไม่ได้เพราะมีคดีครับ ทีนี้ เวลาลงก็เลยสลับฟันปลากันสามพรรค ลูกชายคนหนึ่งลงพรรคภูมิใจไทย หลานคนหนึ่งลงพรรคกล้าธรรม ลูกชายอีกคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์ลงพรรคประชาชน นี่เป็นการเดินทางการเมืองที่น่าสนใจมาก อาจจะเป็นการประกันความเสี่ยง สามคนลงสามพรรคเลยในจังหวัดเดียวกัน ที่สำคัญก็คือพรรคประชาชนเอาด้วยครับ รับอดีตรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์มาลงไว้คนหนึ่งในว่าจะช่วยเป็นหลักประกัน ให้ทางพี่วิรัตหรือยังไงผมก็ไม่ทราบ แต่การเมืองแบบนี้ผมไม่เข้าใจผมก็เลยต้องพูดถึงหน่อย พี่น้องครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะต้องพูดกันก็คือว่า ถ้าพี่น้องตามข่าวการเมืองเนี่ย ผมปราศัย ที่ ลานพักพารากอน ผมก็ตั้งคำถามผมตั้งคำถามง่ายๆซื่อๆเลยครับไม่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินอะไร แต่เนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยโดนเขาอัดมาว่า ทำไมไม่ยอมทำกฎหมายนิรโทษกรรมรวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้น้องๆเยาวชน ผมได้เล่าไปแล้วว่าเราพยายามแบบไหนและทำอย่างไรขออนุญาตไม่เล่าซ้ำ แต่ปรากฏว่าคำถามที่ผมถามจากบนเวทีนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบผมจึงถามอีกที ว่า ถ้าพรรคประชาชนตั้งคำถามแบบนั้นกับพรรคเพื่อไทยเหตุใด ตอนที่ไปเจรจาทำแกรนด์คอมโพรไมซ์จะยกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต่อรอง ไม่ร้องขอไม่เจรจาให้พรรคภูมิใจไทยไปดำเนินการเรื่องนี้ให้สำเร็จ เพราะคุณธนาธรบอกเองว่า นั่นเป็นช่วงเวลาที่อำนาจต่อรองสูงสุด ถ้านั่นอำนาจต่อรองสูงสุดเรื่องที่ควรเจรจาที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้หรือไม่ ปรากฏว่าไม่มีคำตอบมิดอิ่มซิมจนปัจจุบัน ผมก็เลยตั้งคำถามต่อเนื่องจากว่า สภาชุดที่แล้วเนี่ยเขาทำพรบ นิรโทษกรรมหรือสร้างเสริมสังคมสันติสุขผ่านวาระสามสสไปแล้วอยู่ในชั้นสว โดยขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ย ถ้ามีรัฐบาลใหม่ครม.ชุดใหม่จะต้องมีมติภายในสองเดือน ว่า จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าไม่เดินต่อกฎหมายนั้นก็ตกไปถ้าเดินต่อกฎหมายนั้นก็ไปต่อได้ ผมจึงตั้งคำถามว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะเอายังไงกับกฎหมายนี้ ของพรรคเพื่อไทยผมคุยกันแล้วครม.เขาจะเดินต่อ ก็เลยตั้งคำถามวางเอาไว้ว่าครม.ชุดต่อไปถ้าพรรคประชาชนเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลจะเอายังไง ก็เท่านั้นแหละครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่ม ส่วน ที่ดอกเตอร์ปิยบุตร บอกว่า ผมเนี่ย พูดเหมือนใส่เสื้อสีเหลืองไม่ครับผมใส่เสื้อสีแดง ไม่ได้ตาบอดสี แล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่จะไปเดินในแนวทางแบบนั้น แต่ว่าการตั้งรัฐบาลอย่างนี้ครับรัฐบาล เอ็ม โอ เอ เนี่ย ไอเนี่ยผมสงสัยว่าใส่เสื้อสีอะไร เพราะว่านี่คือการตั้งรัฐบาล ที่ทำให้พี่น้องที่เคยใส่เสื้อสีเหลืองคราวก่อนมีความสุขที่สุดเกินที่จะหาสุขแบบนี้ได้อีกแล้ว ก็เลยตั้งคำถามเอาไว้ เอาละครับพี่น้อง เล่าความพอเป็นประเด็นเพื่อให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ถูกมองและเข้าใจผิดในสถานการณ์เลือกตั้งแบบนี้ เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ย ไม่อธิบายเลยก็ไม่ได้นะครับคนเข้าใจผิดแล้วไปกันใหญ่นี่ผมเล่าให้ฟัง เลือกตั้งคราวที่แล้วปีหกหก รุ่งขึ้นจากวันลงคะแนนเอาละครับพรรคเพื่อไทยนะได้ที่สอง โทรศัพท์สายแรกที่ผมได้รับในวันรุ่งขึ้นหลังจากเลือกตั้งครั้งที่แล้ว คนโทรมาชื่อปิยบุตรนี่แหละครับ แกโทรมาแล้วแกบอกผมว่าพี่เต้น ผมขอโทษครับ ผมถามว่าขอโทษเรื่องอะไรครับ แกบอกว่าก็ในสนามเลือกตั้ง ผมซัดพวกพี่หนัก ก็ต้องขอโทษด้วย ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับมันจบไปแล้วซึ่งสำหรับผมมันจบจริงๆนะครับมันจบตั้งแต่เห็นผลเลือกตั้งจบก็คือจบ ผมไม่เคยไปต่อแย่ต่อความยาวสาวความยืด แกอธิบายเพิ่มว่า ก็พวกพี่ประกาศแลนสไลด์ พอพวกพี่ประกาศแลนสไลด์เนี่ย ผมก็เห็นว่าถ้าไม่อัดพี่เนี่ย พวกผมก็แย่ ก็เลยต้องซัดพี่มาก็เข้าใจครับไม่ได้มีปัญหาแต่คราวนี้ผมไม่เอาอย่างนั้นแหละครับ คราวนี้ถ้าซัดมาก็ต้องอธิบาย ถ้าซัดมาก็ต้องทำความเข้าใจจึงจำเป็น ต้องพูดเสียเวทีนี้ พี่น้องที่เคารพครับกลับมาที่นครราชสีมาเนี่ย คราวนี้ พรรคเพื่อไทยถ้ามาเป็นรัฐบาล นโยบายที่ค้างค้างอยู่เดินหน้าเสร็จแน่นอน บ้านเพื่อคนไทย จะเดินหน้าต่อแน่นอนจ่าย สี่พัน ไม่ต้องดาวเข้าอยู่ได้ทันที เอาหรือไม่เอา ค่าไฟฟ้าราคาไม่เกินสามบาทเจ็ดสิบสตางค์แน่นอน คนละครึ่งผมบอกแล้วรัฐจ่ายเจ็ดสิบ ประชาชนจ่ายแค่สามสิบ ถามพี่น้องตรงนี้ ใครเป็นอสมยกมือ ใครเป็นอสสยกมือ ใครเป็นชรบยกมือ บางคนไม่ยกเลยบางคนยกเป็นสามอย่างเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง เอ้าสาม อาสาสมัครนี้ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าตอบแทนสวัสดิการเหมือนเดิมท่านได้ไปและจะได้เพิ่มอสมอสสชรบมีหลักประกันเพิ่มถ้าเสียชีวิตเอาไปเลยหนึ่งล้านบาท เอาหรือไม่เอาแต่อย่าเพิ่งไปเอา เพราะนโยบายนี้ ค่อยเอาตอนโค้งสุดท้ายของชีวิต เขาไม่ให้ตอนนี้ พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเดินภายในสามเดือนแรกแน่นอน รถไฟความเร็วรถไฟฟ้ายี่สิบบาทมันไม่ได้ผ่านตรงนี้นะครับ มันวิ่งในกรุงเทพ บางคนดีใจเพลินลืมครับ หันไปถามเพื่อนว่ามันผ่านแถวไหนวะ พี่น้องครับรถไฟความเร็วสูง ที่จะทำจะทำแต่คาไว้แผนก็คือจากกรุงเทพออกมาผ่านโคราชยาวไปถึงหนองคายต่อกับลาวยาวไปถึงจีน ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เดินหน้าแน่นอน ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เกษตรกรจะไม่ขาดทุนอีกต่อไปประกันกำไรสินค้าเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขาดทุน พี่น้องที่เคารพ การเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้มันจึงสำคัญ เพราะมันเป็นหมุดหมาย ว่า ประเทศนี้จะเดินไปในทิศทางไหน ถ้าเดินไปในทิศทางเดิมผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าครบสี่ปีเกิดว่าคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยพี่น้องคู่ไหนที่จะไม่มีที่เก็บเงิน แต่ถ้าเดินไปกับพรรคเพื่อไทยพี่น้องประชาชนทุกคนนี่แหละครับจะได้ทุกนโยบายที่ประกาศเอาไว้ ขอฟังเสียงหน่อยใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆ ดังๆอีหลีบ่ อีหลีบ่ พี่น้องที่เคารพครับอย่านึกว่ามืดนะครับผมจำหน้าได้ทุกคนนะครับ อีหลีอีหลีไว้กับผมเนี่ย ผมจำได้ ข้างหน้านี้แน่นอนแล้วครับกาแน่นอนฮะ แต่อย่าเพิ่งไปกาวันนี้เดี๋ยวฟาวนะครับ ไปกาวันที่แปดกุมภาพันธ์ พี่น้องครับ นโยบายของพรรค มันออกมาหลายอันเหลือเกินแผ่นป้ายเยอะแยะริมถนนบนเสาไฟฟ้า พี่น้องประชาชนก็สงสัยว่าแล้วอะไรจะมาก่อนอะไรจะมาทีหลัง เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยมา อาจารย์เชนมาจะบอกครับ ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะทำอะไร และยืนยันว่าทุกนโยบายทำได้แน่นอนเนื่องจาก นี่ คือพรรคการเมืองเดียว ที่เดินหน้าด้วยนโยบายมาตลอด และนี่คือพรรคการเมืองเดียว ที่ประกาศนโยบายและนำการเมืองไทยแข่งขันกันด้วยนโยบายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนหน้านั้นเนี่ย พรรคไหนมาเป็นรัฐบาลพี่น้องครับ ป้ายข้อความที่หาเสียงที่ท่านเห็นเนี่ย มันมีความหมายแค่ถึงวันเลือกตั้ง พอจบวันเลือกตั้งใครตั้งรัฐบาลเสร็จก็จบกัน ป้ายหาเสียงก็กลายเป็นเพิงส้มตำ ก็กลายเป็นผนังเถียงนาจบตรงนั้นครับ แต่พอไทยรักไทยมาเนี่ย หาเสียงเสร็จตั้งรัฐบาลเสร็จไอ้ป้ายหาเสียงนี่มันมีชีวิตครับ มันถูกดึงมาทำถูกดึงมาใช้ พรรคการเมืองนี้แหละครับทำให้ประชาธิปไตยกินได้ พรรคการเมืองนี้ทำให้ประชาธิปไตยมันมีความหมายกับคนยากคนจนมีความหมายกับประชาชน ว่าเลือกแล้วนโยบายที่ท่านเลือกเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านจริงๆแน่นอนครับ วันนี้เพื่อไทยลงสนามในสภาพเลือดท่วมตัวเหมือนกัน โดนปลดนายกมาปีละคน โดนผลักจากรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้าน แม้แต่คนก่อตั้งพรรคก็ยังถูกขัง แต่ เราไม่เคยท้อ และไม่เคยยอมแพ้ พรรคการเมืองที่มีเวลา ยี่สิบ ปี แล้วโดนแบบที่เพื่อไทยโดน ถ้าเป็นพรรคอื่นเจ๊งไปแล้วครับ แต่พรรคนี้ไม่เจ๊งเหตุที่ไม่เจ๊งเพราะ ยืนหยัดอยู่ด้วยนโยบาย ยืนหยัดอยู่ด้วยสิ่งที่พี่น้องจำได้ว่าพรรคนี้ทำงานให้ และพี่น้องครับนาทีนี้ ถึงวาระถึงเวลาครับ ที่พี่น้อง จะได้พบกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรี ของประเทศไทย ว่าที่นายกคนต่อไป พี่น้องหลายพื้นที่บอกว่าเห็นแต่ในทีวี ไม่มีโอกาสสัมผัสใกล้ๆวันนี้จัดให้จัดเต็ม ให้เดินทักทายคารวะพี่น้องมาจากด้านหลังเลยมาถึงแล้วครับขอเสียงโห่ร้องดังๆต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน ดังๆอีกที
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
เสียงมาเสียง
ชอบรอยยิ้มจริงใจไม่เกเรหุ่นก็เท่เข้าทีจะยืนจะนั่งแม้
เอาพี่น้อง ถ้าเพลงมันสนุก
กำลังพอดี มาแก้ปัญหา
ลุกขึ้นเต้นก็ไม่ผิดกติกา
รักเขาแล้วสิเบอร์เก้าเลยที่บัตรสีชมพู รักอาจารย์เชนเบอร์เก้าบัตรสีชมพูเบอร์เก้าอาจารย์เชน
เสียงจากพี่น้อง
รักอาจารย์เชนเบอร์เก้าบัตรสีชมพู
กองเชียร์กองเชียร์โคราชเสียงมา เบอร์เก้าอาจารย์เชนเสียงกองเชียร์โคราชนะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ พี่น้องเอ้ย โคราชโคราชยกจังหวัดเสียงมา
เป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เชนชอบรอยยิ้มจริงใจไม่เกเรหุ่นก็เท่เข้าที
โบกธงไว้โบกธงไว้
จะยืนจะนั่งแม้กำลังพอดี
เสียงโคราชห้าหมื่นคนเสียงมา
แก้ปัญหานโยบายเขามี
ขอเสียงดังๆพี่น้อง
เบอร์เก้าและกี่บัตรสีชมพู รักอาจารย์เช
ใครกาเบอร์เก้าสอง